แล้วจะได้ร้องที่โรงเรียนด้วยเอ็นดูหนูหน่อย
มานี่
ไหนเอ็นดูหนูหน่อยร้องยังไง
ได้
เอ็นดูหนูหน่อย อ่า
เอ็นดูเกียวหน่อยด้วยเหรอ
คนนี้เขากินข้าวแล้วนะเขาหล่อแล้วนะเนี่ยคนเนี้ยเกียวครับ เอ็นดูหนูหน่อย เอ็นดูเกียวหน่อย เอา พ่อใหญ่ไม่มันพ่อใหญ่สายผมมาเกิดนี่ฮะ พ่อใหญ่สายด้วยนี่ไม่นี่
หลานหลานหลานเจ๊ยาย
อัน แฟนยาย ผู้บ่าวยายเป็นชื่อตาสาย มันเป็นอัมพาตบางนี่อัน ตาตอนเราป่วยน่ะเราสิมีไม่อย่างเดียวไม่ ไม่ไม่ไม่อย่างเดียวเรา
ก็แต่
ไม่อย่างเดียว
อันภาคกลาง
ฮะ
แล้วก็
บัวแล้วเป็นอัมพาตแล้วบอกได้คำเดียวนะลิ้นแล้วแข็ง
โอ้ไม่คำเดียว
น้ำมันน้ำมัน
อุ้ยไม่เห็นขาไปห้องแม่แล้วค่อยหาเร็ว
ดื่มกาแฟตอนเช้าค่ะ
เราเป็นแค่นี้ค่ะป้าเอาคนละเอาป้าป้าทำป้าเดี๋ยว
พราวคอฟฟี่ ระบายท้องดีมาก
ระบายไม่ทันนะตอนนี้ อ่ะอ่ะอ่ะป้าขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
มีไว้ในเครื่อง
ป้า เอาเรื่อง เอาเป็น นุ่นกับ
เป็นกาแฟที่ควบคุมความหิว ควบคุม น้ำหนัก อ่า ควบคุมความหิวควบคุมน้ำหนักแล้วก็ช่วยระบายท้องได้ดีมากนะคะ ห่อละสองร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบสามห่อโปรสุดพิเศษหกร้อยสามสิบบาท หนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบปกติสามห่อแปดร้อยเจ็ดสิบแต่ถ้าใครซื้อสามห่อหกร้อยสามสิบบาทนะคะนี่ หนึ่งห่อ สองร้อยเก้าสิบบวกลบคูณหารเอาพี่น้อง เออ
อายเพื่อนนะคะ
ใครซื้อหนึ่งห่อวันนี้นะคะ ส่งฟรีแบบโอนแต่ระบบเก็บปลายทางมีบวกเพิ่มนะคะ สามห่อหกร้อยสามสิบบาท แบบโอนส่งฟรี ใครที่ทานอยู่รีวิวหน่อยนะคะ กินจริงทานจริงเห็นผลจริงขาย ด้วยตัวด้วยตัวเองอ่าบริจาคพรีเซนเตอร์บริจาคอินฟูดาลงดาร่าเอียง แบบพรีเซนต์หรือโปรโมทแต่ว่าเราโปรโมทด้วยตัวของเราเองแล้วก็คุณภาพของกาแฟเองนะคะของในตัวกาแฟพราวคอฟฟี่เองนะคะใครที่ทานอยู่ก็ช่วยรีวิวหน่อยนะคะว่าดีจริงไหมทานแล้วระบายท้องดีหรือเปล่าทานแล้วคุมหิวดีไหมเป็นยังไงบ้างน้ำหนักลงไหมเอออันนี้รีวิวมาได้เลยนะคะพราวคอฟฟี่ใครอยากได้ พิมพ์สนใจเลยใครที่รอบโปรโมชั่นนะคะก็ ปีหนึ่งจะจัดอยู่หนึ่งถึงสองสองสามครั้งก็รอเอาแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นโปรอ่าอันนี้คือเป็นโปรสุดพิเศษในวันนี้ในคลิปนี้เท่านั้นนะคะพิมพ์สนใจได้เลยนะคะทุกคน หอมอร่อย ไม่มีน้ำตาลค่ะ ก่อนไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ พิมพ์สนใจได้เลยนะคะ
ให้เป็นเด็กดี ไม่ซื่อไม่สน ใคร
น่ารักจังเลยลูก ถ้างั้นเจาะเอาใกล้ๆดีกว่าค่ะอาจารย์
เอามาเอามาเอามา
ให้เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่สน ใครๆก็รัก ถ้าเราไม่สน ใครๆก็ชมว่าหนูเป็นเด็กดี แอนหนูหน่อย
เสียครับ เสียแอนอยู่นี่ สวัสดีครับแอนหรือยัง แอนอยู่นี่ครับผมเก่งมากบ๊าย
ไปแล้ว
เรียกใครครับ
ไปแอน
ไหนแอนมาหรือยัง
หนูไม่มาเบอร์แอน
เรียกเรียกพี่ริตาด้วยสิ
พี่ตา บ้านแอน
มาเร็วๆครับบอก
ไปเลย
เกียวรออยู่ครับ เกียวกินขนมรออยู่ครับ พี่ตาไปไหนอ่ะ
พี่ตาไปกินเล่นเลยไปเล่น
ทำไมเกียวไม่เล่นล่ะลูก
อย่าไปเล่นนะ
เกียวกินขนมเหรอ
อย่าไปเล่นนะ
โอเคครับ เดี๋ยวพาไปครับผม อร่อยไหมครับ
เอาละจ้า เบิ่งจ้าเบิ่งบาดนี้ เบิ่งจ้าพากันเฮ็ดหยังกันบาดนี้
นวดค่ะนวด
ลุงเป็นหยังคือเมื่อยจ้า ลุงเมื่อยเตะบอลบ่ ลุงลุงเมื่อยแล้ว เกิดอาการนวดกันแล้วบาดนี้ ลุงเมื่อยยกแก้วบ่จ้าหรือเมื่อยหยัง เมื่อยยกแก้ว
เมื่อยยังยังลง เมื่อยทั้งสองยก
เมื่อยทั้งสอง ยกหลาย ลุงยกหลายเมื่อย ให้ป้าแจ๋วนวดให้ละจ้าน้องบุญ สวัสดีวันพุธที่สามสิบกรกฎาคมหกแปดนะคะทุกคน พี่น้องมาเบิ่งค่ะมื้อนี้เกิดอะไรขึ้นกับรถเก๋งป้าแจ๋วพอดีอันอันป้าแจ๋วแล้วให้ขับมาไว้บ้านป้าหมูให้นะคะขับมาไว้บ้านพากันขี่มานะคะก็เลยขับมาไว้บ้านมัน <coughs> มาเบิ่งพี่น้องว่ามันเกิดหยังขึ้นลุงหน่อยกำลังเฮ็ดให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ มาดูกันค่ะ <coughs> โอ้ลุงหน่อยทำอะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับรถป้าแจ๋ว
ติดให้เราเรา
โอ้ นี่เอง คือป้าแจ๋วเราไปต่อภาษีต่ออันภาษีรถมาแล้ว
เห็นว่างอยู่ก็เลยติดให้เรา
บาดนี้เห็นมันว่างอยู่อันหน้าหน้ากระจกนะคะมันมันว่างอยู่บัดเวลาย่านมันหายของเราย่านมันปลิวเสียของเรานะคะก็เลยให้ลุงหน่อยติดให้เรานี่ค่ะ ก็เลยให้ลุงหน่อยจัดการให้เราเรียบร้อยซะมันจะได้ดูดี โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะ เหตุที่เกิด <laughs> กับรถเก๋งป้าแจ๋วเรียบร้อยมาลุง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยโอเค สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว
พี่ฉีดแล้วพี่ฉีดยาให้ก่อนนะอย่าเจ็บนิดนึงนะยังอีปังได้สติ๊กเกอร์ไปติ๊ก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 
คุณหมอทำอะไรคะ
จ๋า
อุ้ย คนไข้เป็นอะไรคะน่ะ
จ๋า จ๋า
คนไข้เป็นอะไรคะ คนไข้เจ็บท้องเหรอคะ
ไม่หายเจ็บ
อ๋อ คนไข้เป็นอะไรล่ะ <laughs> มันเหรียญ